ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบตอนนี้เพื่อนๆมาอยู่ที่หน้าจอกันหรือยังนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ แล้วเราจะมาพบกันแบบนี้ทุกวันอังคารหนึ่งทุ่มตรงค่ะ และนี่ก็เป็นรายการเล่าเรื่องชาดกนะคะ ที่อยู่ในเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเราเล่าเสร็จเนี่ย ส้มก็จะเอาไปอัปโหลดอยู่ที่ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อเดียวกันว่าชีวิตนี้ต้องมีพันวัดค่ะใน playlist ของเล่าเรื่องชาดกนะคะ ตอนนี้ถ้าใครดูหน้าจออยู่เนาะ มองไปด้านหลังนะคะ ที่กระจกนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีฟ้าแลบขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่กรุงเทพฝนตกนะคะ แล้วก็น่าจะรถติด ถ้าท่านใดขับรถอยู่นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังกันนิดนึงเนาะ แล้วก็พึ่งพาอาศัยกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอต้อนรับอย่างเป็นทางการสำหรับท่านที่มาฟังเป็นประจำหรือว่าแฟนเพจที่เป็นที่กดติดตามให้เราสองคนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรติดตามวัดต่างๆที่เราโพสต์ในทุกๆวันค่ะ รวมไปถึงนอกเรื่องด้วย ซึ่งก็จะเกี่ยวกับอย่างวันนี้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์นะคะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ หรือว่าบางทีนอกเรื่องของเราก็จะเป็นศาลหลักเมือง หรือว่าศาลเจ้าใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับการนับถือแล้วก็ความศรัทธาแล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องกับศาสนาแต่ว่าไม่ใช่วัดค่ะ ก็สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาเจอเพจเรานะคะ ก็คือเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ถ้าใครที่กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามถ้ายังไงรบกวนกดติดตามให้ส้มกับโจด้วยนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางในเพจ Facebook นะคะ ชื่อชีวิตนี้ต้องมีพันวัด แล้วก็ในช่องทางของ YouTube อ่า ชื่อช่องเดียวกันค่ะ ว่าชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ตอนนี้ไม่ทราบมีใครมาบ้างนะคะ มีใครทักทายเรามาบ้างไหมเอ่ย อ๋อ ตอนนี้พี่ติ๊กนะคะ เป็นพี่สาวส้มเองนะคะ ก็เซฮัลโหลมานะคะไม่ทราบหัวหินฝนตกหรือเปล่าเอ่ย ที่กรุงเทพตอนนี้ฝนตกนะคะ สังเกตนะคะ เมื่อกี้ก็มีฟ้าแลบอยู่แป๊บๆอยู่ด้านหลังนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังชาติที่ ยี่ สิบสี่ แล้วนะคะของชาดกค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ ห้าร้อย กว่าชาติค่ะ โดยที่เราเล่าจากหนังสือพระพุทธเจ้า ห้าร้อย ชาตินะคะ โดยส้มจะเป็นคนอ่านแล้วก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ เพื่อจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ ซื้อหนังสือมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้ได้ประโยชน์สูงสุด เราอ่านแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาแชร์ให้คนอื่นฟังด้วยค่ะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปร้านหนังสือหรือว่าแบบหนังสือเนี่ยพอพูดถึงหนังสือทีไรส้มก็จะพูดประโยคนี้ทุกทีว่าหนังสือมีความหนามากค่ะ หนาขนาดนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านอาจจะแบบ โอ้ถอดใจไปก่อนที่จะซื้อหนังสือนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาฟังด้วยกันกับ เรื่องเล่าชาดกนะคะ เล่าเรืีองชาดกทางช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ถ้า ท่านใดนะคะ เสียงกับภาพชัดเจนไหม หรือยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ กดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ให้ได้นะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์กับท่านอื่นๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังชาติที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็ชื่อว่ากัจฉปะชาดกนะคะ โอเค ตอนนี้มีคนกดไลค์เข้ามาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็มีคนดูอยู่อาจจะจำนวนไม่มากเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าฝนตกนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ขับรถด้วยความระมัดระวังเนาะ แล้วก็มาฟังชาดกไปด้วยกันค่ะ สำหรับชาติที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ชื่อว่ากัจฉปะชาดกนะคะ ในชาตินี้นะคะ พระโพธิสัตว์เนี่ยเสวยชาติเป็นอมาตย์ค่ะ ซึ่งเป็นอมาตย์ที่คอยดูแลสั่งสอนพระเจ้าพรหมทัตนะคะ ซึ่งเป็นผู้ครองเมืองพาราณสีค่ะ แล้วพระองค์เนี่ยก็คือ ตัวพระเจ้าพรหมทัตนะคะ ก็ถือว่าเป็นพระราชาที่อยู่ในทศพิธราชธรรมค่ะ แต่ติดอยู่นิดเดียวค่ะ คือพระราชาเนี่ยจะเป็นคนที่ พูดเยอะ แล้วก็ทำให้คู่สนทนาค่ะ หรือว่าไม่ว่าใครที่มาคุยด้วยเนี่ย แทบจะไม่ได้พูดเลยนะคะ ก็คือพระองค์เนี่ยพูดเองจนหมดค่ะ ก็คือ ตรงนี้ก็คือข้อเสียของพระเจ้าพรหมทัตนะคะ ในส่วนของอำมาตย์นะคะ ซึ่งพระโพธิสัตว์เนี่ยเสวยชาติมาเกิดเนาะ ก็พยายามทุกวิถีทางนะคะ ที่จะทำให้พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยพูดน้อยลงหรือว่าตรัสน้อยลงค่ะ แต่ว่าก็ยังหาทางแก้ไม่ได้นะคะ จนกระทั่งมาวันหนึ่งนะคะ เกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะ ก็คือมีนกสองตัวนะคะ คาบกิ่งไม้ไว้คนละฝั่งค่ะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็คือให้เต่าคาบไว้นะคะ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่านกเนี่ย ตัวนกเนี่ยก็ไปบอกเต่าว่าอยากจะชวนเต่าเนี่ยไปบ้าน ซึ่งอยู่ในถ้ำซึ่งห่างไกล เต่าก็บอกว่าเราบินไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปที่นั่นได้อย่างไร ทีนี้นกก็บอกว่าเจ้าอ่ะสามารถไปได้นะ แต่ว่าก็คือเจ้าอ่ะเราอ่ะจะคาบกิ่งไม้สองฝั่งคนละฝั่งนะคะ ก็ตัวละฝั่งเนาะ นึกออกเนาะ แล้วก็เต่าเนี่ยก็คือให้คาบที่กิ่งไม้ไปค่ะ แต่ระหว่างทางเนี่ยเจ้าห้ามอ้าปาก หรือว่าห้ามพูดใดๆเลย ก็คือต้องคาบไม้ไว้อย่างนั้นเนาะ เพราะว่าถ้าท่านน่ะ พูดหรือว่าอ้าปากออกมาเนี่ย เจ้าก็จะตกลงมาที่พื้นแล้วก็จะตายในที่สุด เต่านะคะก็คิดว่า อืม ก็คิดไปคิดมานะคะ ในที่สุดเนี่ยก็ตกลงค่ะ ทำตามนกนะคะ เพราะว่าอยากจะไปเที่ยวที่บ้านของนกที่นกเล่าว่ามีความสวยงามเนาะ ทีนี้ระหว่างทางค่ะ ก็นกก็บินไปสองตัว นึกภาพตามนะคะ ว่านกเนี่ยสองตัวก็สองฝั่งเนี่ยคาบกิ่งไม้กันคนละฝั่ง แล้วก็เต่าเนี่ยก็คือคาบอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็บินไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือมาผ่านเมืองพาราณสีนะคะ ปรากฏว่ามีคนแตกตื่นเนาะ อย่างเด็กๆเนี่ยก็จะตื่นเต้นออกมาแบบตะโกนโห่ร้องว่าแบบ อุ๊ยเต่าบินได้ อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นมันแบบแปลกจริงๆเลย ทำไมเป็นแบบนี้เต่าบินได้ แล้วก็ไปเรียกให้คนมาดูมากมายเลยนะคะ จนในที่สุดเนี่ย เพื่อนๆทราบไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆทราบไหมเอ่ย ก็คือพอเนี่ยพอมีการโห่ร้องนะคะ แล้วก็มีการเรียกคนมาดูมากๆเนี่ย เต่าก็เกิดการโมโหค่ะ เต่าก็เลยพลั้งปากนะคะ พูดออกไปว่า พวกเจ้าเนี่ย มายุ่งเหมือนกับว่าจะมาตกใจอะไร ข้าไม่ได้บินได้สักหน่อย นี่เพื่อนข้าจะพาข้าไปบ้าน ทำไมเจ้าจะต้องมาประกาศให้ทุกคนรู้ แล้วทำไมเจ้าต้องแบบพูดกันแบบ มากมายก่ายกองขนาดนั้น ในขณะที่พูดไปค่ะ ในที่สุดก็คือ พูดไปแล้วก็ตกลงมาแล้วก็ตายในที่สุดค่ะ แล้วก็ คนแถวนั้นนะคะ ก็ต่างมามุงดูว่า เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แล้วก็เต่าได้ตายลงนะคะ แล้วก็พระราชาเองค่ะ ตัวพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยก็ได้ออกมาดูเหมือนกัน แล้วก็ถามอำมาตย์ค่ะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ อำมาตย์เนี่ยก็ได้ทูลแจ้งให้ทราบว่าเรื่องราวเนี่ยที่ เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเต่าเนี่ยได้ตายลงไปนะคะ แล้วอำมาตย์เนี่ยก็ได้ใช้ช่วงเวลานั้นค่ะ สอนพระราชานะคะ โดยตรงนี้เนี่ยส้มจะขออ่านนิดนึงเนาะ เพราะว่าอยากจะให้เป็นคำที่ที่เป็นที่เป็นข้อความที่อำมาตย์พูดไว้ในหนังสือนะคะ ก็คืออำมาตย์เนี่ยได้ทีสอนพระราชาว่า เต่าพออ้าปากจะพูดได้ฆ่าตนเองแล้วหนอ เมื่อฆ่าท่อนไม้อยู่ดีแล้วกับฆ่าตนเองเสียด้วยคำพูด ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐในหมู่วีรชน บุรุษผู้เป็นบัณฑิต เห็นเหตุการณ์ในวันนี้แล้ว ควรพูดให้ดี ไม่ควรพูดให้เกินเวลา ขอพระองค์ทรงทอดพระเนตรเต่า พูดถึงความพินาศเพราะพูดมาก อันนี้ก็คืออำมาตย์นะคะ ได้บอกกับได้ทูลกับพระราชานะคะ อันนี้คุณโจบอกว่าตาย ใช่ค่ะ เต่าตายไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะอำมาตย์ก็พูด เตือนพระราชาไปอย่างที่ส้มเล่าเมื่อสักครู่นะคะ พระราชาเนี่ยก็คือพระเจ้าเทวทัตเนี่ยรู้ทันก็เลยบอกว่า เนี่ยท่านอำมาตย์ท่านตั้งใจจะสั่งสอนเราใช่ไหม ท่านถึงมาพูดจาเช่นนี้ ในส่วนของอำมาตย์นะคะ ก็รีบตอบกลับไปเลยค่ะว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระอาญาไม่พ้นเกล้า ไม่ว่าจะเป็นข้าพระองค์ หรือจะเป็นใครก็ตาม หรือจะเป็นพระองค์เองก็ตาม ถ้าพูดมากไป ก็ย่อมจะถึงความพินาศทั้งนั้นแหละพระเจ้าค่ะ นับแต่นั้นนะคะ พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยก็ตรัสน้อยลงตามลำดับค่ะ แล้วก็ฟังมากขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าชาดกนะคะ ชาติที่ ยี่สิบสี่ นะคะ กัจฉปะชาดกนะคะ ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ซึ่งไม่ใช่ภาษาบาลีเนี่ย ก็คือชื่อเรื่องว่าเต่าตายเพราะปากค่ะ ตอนแรกเนี่ยเราเห็นชื่อเรื่องเนาะ เราอาจจะไม่นึกถึงว่า เอ๊ะ แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับทำไมเต่าถึงต้องมาตายเพราะปากหรือใดๆก็ตามนะคะ ก็อันนี้เนี่ยก็คือจบลงแล้วนะคะ สำหรับชาติที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ในส่วนของธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้นะคะ ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่า ปลาหมอตายเพราะปาก ตรงนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็นเขาเรียกว่าที่เราคติพจน์หรือสุภาษิตที่เราเคยได้ยินมาอย่างส้มเนี่ยก็คือได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ส่วนพุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่าคนเปล่งวาจาชั่วย่อมเดือดร้อนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นชาดกชาติที่ ยี่สิบสี่ ของเรานะคะ อ่า ก็เดี๋ยวส้มจะเล่าให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ แต่ในช่วงนี้เนี่ยขอโปรโมทนิดนึงค่ะ ก็คือเดี๋ยว วันเสาร์นี้นะคะ เราจะมีทริปไปวัดสุทัศน์นะคะ สำหรับท่านที่สมัครเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดสุทัศน์ในวันเสาร์เนาะ ก็คือจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ แปดโมงครึ่งค่ะ แล้วก็เริ่มกิจกรรมกันตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ ไปเจอกันฝั่งประตูวิหารนะคะ อยู่ตรงข้ามกับเสาชิงช้านะคะ เพื่อนๆที่สมัครไว้เนี่ย พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นส้มอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ แล้วส้มก็จะทำการติดสติ๊กเกอร์ชื่อให้นะคะ จากนั้นเนี่ย ถ้าท่านใดเนี่ยที่มาก่อนนะคะ จริงๆอยากให้ทุกท่านมาก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า สิบห้า นาทีนะคะ ถามว่าเพราะอะไรก็คือว่าอยากจะให้มาลงทะเบียนเรียบร้อยเสร็จนะคะ ก็อาจจะเดินเล่นสักพักนึง แล้วก็ขึ้นไปรับดอกไม้ แล้วก็ไหว้พระก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปรวมตัวกันในวิหารเพื่อถวายสังฆทานค่ะ ค่ะ แล้วก็ ในอนาคตนะคะ เพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจให้เพื่อนๆได้มาร่วมทำร่วมกันนะคะ แล้วก็คิดว่าอยากให้มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่าเหมาะสมแล้วก็ที่เพื่อนๆสนใจค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ส้มกับโจนะคะ ก็ยินดีรับคำแนะนำจากทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางในคอมเมนต์วันนี้ก็ดีนะคะ หรือว่าจะส่งเป็น message ในช่องกล่องข้อความ inbox มาหาเราได้นะคะ ว่า อยากให้เราทำอะไร หรือว่าอยากให้เรา มีกิจกรรมอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็มีได้รับคำแนะนำมาจากหลายท่านเหมือนกัน ก็อย่างเช่นอยากให้จัดเป็นแบบไปเช้าเย็นกลับบ้าง หรือว่า อยากให้จัดเป็นแบบไปต่างจังหวัดบ้างค่ะ ก็ต้องค่อยๆเนาะ เพราะว่าเราก็เพิ่ง เริ่มกิจกรรมแรกกันไปนะคะ ค่ะ เมื่อกี้เห็นไหมคะ ฟ้ายังแลบอยู่เลยนะคะ ที่หน้าต่างจากคอนโดนะคะ ก็วันนี้ฝนตกนะคะ เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดอื่นฝนตกกันบ้างหรือเปล่านะคะ ก็เขียนมาเล่าให้เราฟังได้นะคะ แล้วก็ถ้ายังอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดหัวใจให้นิดนึงนะคะ จะได้รู้ว่ายังมีคนฟังอยู่ค่ะ เดี๋ยวส้มจะไปเล่าอีกหนึ่งรอบนะคะ ของชาติที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ กัจฉปชาดกนะคะ กัจฉปชาดกนะคะ ก็คือเต่าตายเพราะปากค่ะ สำหรับชาตินี้นะคะ พระโพธิสัตว์เนี่ยเสวยชาติเป็นอมาตย์ผู้ดูแลอบรมสั่งสอนพระราชาก็คือ พระเทวทัตแห่งเมืองพาราณสีค่ะ พระเทวทัตเองนะคะ ก็ปกครองแผ่นดินโดยธรรมนะคะ ก็คือทรงมีทศพิธราชธรรมนะคะ เสียอย่างเดียวค่ะ คือพระองค์เนี่ยพูดมากจนกระทั่งคนที่มาสนทนาด้วยเนี่ยไม่มีโอกาสได้พูดเลยค่ะ ซึ่งตัวอมาตย์เนี่ยก็พยายามหาทางที่จะเตือนหรือว่าจะสอนพระองค์โดยอ้อมๆนะคะ แต่ว่า ไม่มีช่องทางที่จะสอนหรือว่า ทำให้หาทางแก้ตรงนี้ได้ค่ะ จนในที่สุดนะคะ อยู่มาวันหนึ่งค่ะ ก็มีนกสองตัวค่ะ ได้คาบกิ่งไม้ แล้วก็มีเต่าคาบอยู่ที่ตรงกลางของกิ่งไม้นะคะ สืบเนื่องมาจากว่านกเนี่ยไปชวนเต่าว่า จะชวนไปบ้านของตัวเอง ซึ่งอยู่อีกถ้ำหนึ่ง ซึ่งต้องบินไกลออกไปค่ะ แต่ว่าเต่าเนี่ยก็บอกว่าเราอ่ะบินไม่ได้ เราจะไปกับท่านได้ยังไง เราจะไปบ้านท่านได้ยังไง ทีนี้นกก็บอกว่าถ้าสนใจเนี่ยก็คือสามารถ เราเนี่ยจะคาบไม้กิ่งไม้เนี่ยคนละ อ่า เขาเรียกว่าตัวละข้างนะคะ แล้วก็ให้เจ้าเนี่ยคาบอยู่ตรงกลาง แล้วก็บินไปกับเรา หมายถึงว่าเราก็บินแล้วก็หิ้วเจ้าเต่าเนี่ยไปด้วยกับเรา แต่ว่าระหว่างทางเนี่ย เจ้าอ่ะต้องอย่าอ้าปาก อย่าพูด อย่า เขาเรียกว่า ก็คืออย่าอ้าปาก อย่าพูด อย่าทำอะไรเลย ก็คือให้คาบกิ่งไม้ เพราะว่าถ้าเจ้าอ่ะอ้าปากแล้วตกเนี่ย เจ้าอ่ะก็จะตาย เต่าก็คิดนะคะว่า เอ๊ะ ตัวเองจะไปดีไม่ไปดีนะคะ ก็ในที่สุดก็ตัดสินใจไปกับเพื่อนค่ะ ก็คือเพื่อนก็คือนกสองตัวนะคะ ก็คือคาบกิ่งไม้ไปแล้วก็ให้นกหิ้วไปนะคะ ระหว่างทางนะคะ ก็บินไปผ่านเมือง อ่า พาราณสีนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เกิด อ่า เด็กๆเนี่ยที่เห็นรวมถึงชาวบ้านที่เห็นค่ะ ก็รู้สึกแบบตกใจแล้วก็มีการโห่ร้องเรียกกันมาให้ดูเหมือนกับชักชวนกันมาให้ดูแบบเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยพอมีคนมาดูเข้าเยอะๆนะคะ ตัวเจ้าเต่าเนี่ยก็เกิดความแบบหงุดหงิดนะคะ เพราะว่า ทางเหมือนนึกออกไหมคะว่าเด็กเนี่ยก็คงไม่ได้มาดูเฉยๆนะคะ ก็มีการพูดแบบอุ๊ยโอ๊ยดูเต่านู่นสิบินได้ด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเต่าก็เกิดอาการว่าแบบ โอ้อยากจะตอบโต้ก็เลยพูดกลับออกมาค่ะ บอกว่าข้าจะเหาะไปไหนเนี่ยเกี่ยวอะไรกับเจ้า เพื่อนข้าจะพาข้าไปที่บ้าน เสร็จแล้วทำไมเหรอคะ พอยังไม่ทันขาดคำค่ะ เต่าก็ตกลงมากระดองแตกนะคะ เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็เสียชีวิตลงค่ะ โอ้ เป็นเรื่องเศร้าเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยใครๆต่างก็ให้ความสนใจแล้วก็มามุงดู รวมไปถึงพระเจ้าเทวทัตเองเนี่ยก็ทรงไปดูเช่นกันค่ะ แล้วก็ได้ถามอำมาตย์ว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เต่าถึงจึงมาตายลงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะอมาตย์ก็ได้ทีค่ะสอนพระราชาเนาะบอกว่า เต่าพออ้าปากจะพูด ได้ฆ่าตนเองแล้วหนอ เมื่อคาบท่อนไม้อยู่ดี กลับฆ่าตนเองเสียด้วยคำพูดของตนเองนั่นแหละ ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐในหมู่วีรชน บุรุษผู้เป็นบัณฑิต เห็นเหตุวันนี้แล้วควรพูดให้ดี ไม่ควรพูดให้เกินเวลา ขอพระองค์ทรงทอดพระเนตร เต่าพูดถึงความพินาศเพราะพูดมาก หลังจากอมาตย์พูดจบนะคะ พระราชาก็บอกว่า เจ้าเนี่ย กำลังจะสั่งสอนข้าใช่ไหม อย่าหาว่าข้าไม่รู้นะ ในส่วนอมาตย์เนี่ยก็รีบตอบไปเลยค่ะว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระอาญาไม่พ้นเกล้า ไม่ว่าจะเป็นพระองค์หรือจะเป็นใครก็ตาม ถ้าพูดมากไป ก็ย่อมถึงความพินาศทั้งนั้นแหละ พระเจ้าค่ะ ก็นับแต่นั้นนะคะ พระเจ้าเทวทัตเนี่ยก็ทรงตัดน้อยลงค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่าก็มาฟังผู้อื่นมากขึ้นนะคะ ส่วนธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่า ปลาหมอตายเพราะปากค่ะ แล้วก็พุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่า คนเปล่งวาจาชั่วย่อมเดือดร้อนค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นชาดกเรื่องที่ ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ได้จบลงแล้วนะคะ แล้วก็เราจะกลับมาพบกันอย่างนี้นะคะ ทุกวันอังคารเวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ที่เพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้วก็ถ้าใครชมผ่าน YouTube นะคะ ก็ชมได้ในช่อง YouTube ชีวิตนี้ต้องมีพันวัดเช่นกันนะคะ แล้วก็อยู่ใน เพลย์ลิสต์เล่าเรื่องชาดกค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปฟังย้อนหลังได้นะคะ ตั้งแต่ชาติที่หนึ่งจนถึงตอนนี้ก็คือชาติที่ยี่สิบสี่ค่ะ แล้วก็รวมไปถึง ท่านใดนะคะ แอบบอกนิดนึงเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยส้มเห็นเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ เข้ามากดไลค์กดอ่านข้อมูลใน เพจของเรานะคะ แล้วก็มีไปย้อนดูวัดเก่าๆที่เรา ลงไปแล้วนะคะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจแล้วก็ไม่ได้สนใจแค่แบบวัดนี้หรือว่าวัดที่เราลงเพียงวันนี้วันเดียวนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะบอกทริคนิดนึงนะคะ บางท่านอาจจะทราบอยู่แล้วเนาะว่าใช้วิธีการยังไง ถ้าใครไม่ทราบนะคะ ก็คืออพอเปิดเข้ามาที่เพจเราใช่ไหมคะ ก็มันจะมีช่องที่เขียนว่าค้นหาใช่ไหมคะ เราสามารถเนี่ย เอาทำเครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมาย ที่เขาเรียกว่าแฮชแท็กอะค่ะ ก็คือเครื่องหมายที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ไปพิมพ์ว่าวัดที่หนึ่ง วัดที่สอง วัดที่สาม สมมุติว่าอยากจะสุ่มดูว่าวัดที่ยี่สิบเราลงอะไรก็ไปใส่ในช่องค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ พิมพ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็พิมพ์คำว่าวัดที่ยี่สิบ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถจะย้อนกลับไปดูได้ตั้งแต่วัดที่หนึ่งจนตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณวัดที่สามร้อยกว่านะคะ ก็แต่ว่าถ้าไม่สะดวกยังไงก็ตามกันไปดูได้ในช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดเนี่ยเพิ่งทำคลิปได้ถึงวัดที่สองร้อยเองนะคะ เพราะว่าทำไม่ทันเพจมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้านะคะ เวลาหนึ่งทุ่มตรง ถ้ายังไงฝากรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในเล่าเรื่องชาดกที่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ